ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ครับท่านนายกอบตตำบลแสนตอคุณพี่สมเจตโตบันทีผมนายกวังโชนสองนายกมาเจอกันพี่น้องครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำนาซึ่งเป็นอาชีพที่คนอื่นมองว่า เป็นอาชีพที่น่าสงสาร วันนี้ ผมได้พิสูจน์เรื่องเกลือจืดซึ่งคุณพี่นายกสมเจตโปบันทีเนี่ย แรกเลยแกไม่เชื่อณวันนี้ ปรากฏการณ์ที่ผมพูดไปคนลุกไป ข้าวปีหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจะเกี่ยวอาทิตย์หน้าข้าวไม่เคยล้มสักต้น ให้ถามกับคุณพี่ดูว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรเชิญคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมเจตโป้พันธีเนาะก็อันนี้เปรียบเสมือนน้อง ก็เรื่องเกลือจืดเนี่ย ใครก็ไม่เชื่อ แต่ทีนี้ พวกบอกว่าจะจะมาแนะนำให้เกษตรกรนะลองใช้ดู ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกข้าวมะลิเนี่ยแต่ข้าวอื่นๆก็ทำมาเรื่อยเป็นข้าวกอขอปกติเนี่ยมันก็ต้องใช้ปุ๋ย สองครั้งสามครั้งเป็นอย่างน้อย ทีนี้เขาคุณภาพเขาคุยให้ฟังเราก็ไม่เชื่อหรอก จนกระทั่งเอามาลงเนี่ยเขาบอกว่าไร่หนึ่งประมาณสามลูกก็สั่งมาทั้งหมดร้อยห้าสิบเนาะที่มันห้าสิบไร่ ก็เอาลงหว่านตังก็ไม่เก็บด้วย เราบอกโอ้เอาไปเถอะ ราคาก็ถูก ก็หว่านไปจนถึงวันเนี้ยเขาก็ติดตามเพิ่งจะติดตามเนี่ยเพิ่งจะติดตามแต่ถ่ายรูปเอาไว้แล้วละว่าเอ้ยเอ๊ะทำไมเนี่ยข้าวมันไม่ล้มเลยอ่ะแล้วมันไม่ใช่แค่แค่เราจุดที่เราเรายืนดูอยู่ไง ผ่านไปทั้งหมดเนี่ยติดถนนไปตลอดเนี่ยมันไม่ล้มเลยอ่ะ
เป็นคนที่ใช้เกลือจืดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับเนี่ย
นะครับ
อ้าวแล้วทีนี้เราจะหันกลับมาเรื่องการใช้ปุ๋ยยา พอเราใช้เกลือจืดไปปุ๊บทางนี้เขาบอกคุณภาพเขาดีแล้วทีนี้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเป็นข้าวโครงการด้วยโครงการเนี่ยต้องการจะปลูกให้มันปลอดสาร เขาก็เลยบอกว่าเรื่องยาเคมียาหรือปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาไม่ให้ใช้ถ้าใช้ปุ๊บไปตรวจคุณภาพข้าวเนี่ยราคาข้าว
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านเขาจะให้ไม่ผ่าน เราก็ไม่ใช้มีปุ๋ยยาของเขามาให้สองอย่างไอ้สองตัวในตอนแรก เขาบอกเอาใส่ไปแค่นั้นเราก็ใส่แค่นั้น ตรงเนี้ยตอนแรกเป็นหนอนกอเป็นหนอนม้วนใบอ่ะ
ครับ
มันเป็นหน่อยๆเราก็เอ้ยใจนึงก็อยากจะฉีด
กลัวไม่ผ่านอีก
แต่ที่ กลัวไม่ผ่านอีก เราก็เลยวัดใจเลยเพราะตอนนั้นข้าวออกแล้ว
ครับ
สุดท้ายมาเนี่ย มันก็หายไปเองนะจริงๆนะตรงนี้เลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็หายไปเองใบมันคงจะเขียวอะเขียวเยอะแล้วมันก็กินใบแต่รวงมันไม่เป็นไรไง
โอ้เยี่ยมเลย
เราก็อ่าเราก็ตัดใจว่าเอ้าถ้ามันเสียถ้ามันลามจริงๆอะถึงจะเอาอะไรมาฉีด
สร้างความพอใจให้กับพี่เป็นอย่างมากว่าเกลือจืดเนี่ย
ตกใจอะเห็นเห็นเห็นข้าวตัวเองไม่ล้มอะมันสูงอะ
ครับ ครับ
นี่ คนที่เราไปยืนข้างล่างนี่ท่วมหัวเลยนะ
ครับ
ข้าวนี่ท่วมหัวเลยนะ
ครับ
เออแล้วมันไม่ล้มมันมันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกแล้วพอดีก็เลยบอกเฮ้ยมันต้องเกิดจากเกลือจืดตั้งแต่ที่เขาบอกเลยว่าต้นมันแข็งแรง
ครับ
เออมันทำไม่ไม่ให้ล้มทุกอย่างมันก็ก็ต้องพิสูจน์ก่อน
นอนกอ ครับ
พอพิสูจน์เห็นว่ามันได้ผลจริงเลยก็ให้ตามเจ้าของเข้ามาดู
ครับ ก็อยากจะบอกกับพี่น้องชาวเกษตรกรตำบลแสนต่อ วันนี้ผู้นำของท่านทำแล้วครับ หนึ่ง ลดต้นทุนการผลิต สอง คืนชีวิตให้กับแผ่นดิน เรื่องนี้ <coughs> เป็นเรื่องจริง พี่แกพูดชัดเจนว่าเฮ้ยดิพี่ทำนาครั้งแรก แล้วมาเจอข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าไม่ล้ม พี่ดังระดับประเทศ ดังแน่นอนแล้วดีที่กล้าเป็นคนแรกที่ทำอย่างนี้ หนึ่ง อย่างที่เห็นนะครับ ให้รบกวนช่างภาพซูมเก็บให้หมดเลยนี่คือข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าทั้งหมดของพี่แก
ทั้งหมดเลยครับเนี่ยห้าสิบไร่เนี่ย
ห้าสิบไร่
อ่ามันจะ
เลยไปด้านนู้นก็ใช่ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ใช้เกลือจืด
ใช่ครับ
<coughs> นะครับ
ไม่ในของเราหมดเลยเนี่ย
อ๋อของพี่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเนี่ยเหลือเหลือแปลงเนี้ย
เนี่ย สวยงามมากครับ รออย่างเดียว รอผลผลิต
อ่า
ว่า ถ้าเกิดได้เกินหกสิบถังดังแน่
โอ้โหมะลิอ่ะห้าสิบถังนี่ก็หรูแล้วถ้าข้าวมาดีๆนะ
จะดู ครับผมดูจากรวงนะวันนี้
เออ
นะครับ หกสิบถังข้างหลังเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวอ่า
ผมดูแล้วโอ้โหมันมันก็ดูตามภาพนะครับ แล้วข้าวไม่ล้มถือว่าข้าวไม่เสีย แต่ถ้าเป็นอ้อยอ้อยล้มคนรวย
ใช่ครับ
ข้าวถ้าล้มคนจนนะครับ เพราะข้าวล้มเนี่ยจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันจะพันร่วงไปข้างล่าง แต่ข้าวปีแล้วมาได้ดีอย่างนี้ ผมมั่นใจเลยครับว่ารวย ครับแปลงที่เกี่ยวมาเมื่อกี้ก็เป็นข้าวปีนะพี่นะเนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ย
ใช่ใช่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี่เอง
ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวโครงการของนายกสมเจตนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
เสร็จแล้วฟางมันก็ไม่ตอเราเห็นชัดเจนมันไม่ล้มอ่ะนะพี่เนาะ
ไม่ล้มครับข้าวปกติก็เหมือนของผมไม่ล้ม
ไม่ล้ม โอ้เยี่ยมเลยอ่ะผม
เอ่อทีนี้ยังเสียดายเนี่ยจะมาช้าไปสองวันถ้ามาก่อนสองวันเนี่ยเราก็จะเห็นแปลงที่ยังไม่ได้เกี่ยว
ครับ
มันจะอยู่ต่อเนื่องกันไปเลยไม่ใช่ว่าเรา
ผมผมชอบผมชอบใจพี่ที่พี่พูดเมื่อกี้ว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
อืม
ถ้าล้มนี่คือ
ธรรมชาติ
ถ้าไม่ล้มนี่
มันแปลกธรรมชาติ
มหัศจรรย์เลย
ข้าวมะลิเนี่ยมันจะสูงมันจะสูง
แล้วยังไงก็ล้ม
ล้มเพราะมันหนีน้ำมันสูงดีครับ
อยากให้ชาวนาเนี่ย มีเงิน
ครับ
ผมสงสารอาชีพชาวนา
ครับเหมือนกันนะครับ
ทำทำแล้วขายปีเหลือแต่หนี้กับซัง
อืม
ขายปังก็เหลือแต่ซังกับหนี้
อืมถ้าเกณฑ์ละหมื่นกว่าเนี่ยอยู่ได้แน่
อ่าอยู่ได้แน่ถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> อยู่ได้แน่
นี่เป็นแนวความคิดของท่านนายกสมเจตโบวทีซึ่งแรกๆเลยใครก็ว่าแกบ้า
ครับ เออ
เหมือนหลายๆคนก็มองว่านายกดิดบ้า
<laughs> ใช่
ครับ
ที่บ้ากับบ้ามาเจอกันเนาะ
ครับ
อันนี้โชว์เรื่อง
เกลือจืด
เกลือจืด
ยังเหลือนายกนองนายกไหนอีกนั่นก็บ้าคนละอย่าง
เออ อันนั้นบ้าน้ำเออเอามันก็คนบ้าผมเนี่ยต้องการเรื่องอาชีพ
เออ ครับ ครับส่งเสริมชาวบ้าน
เพราะเรามองว่าเกษตรเกษตรกรเราเนี่ยมันจะต้องมี
<coughs>
smart farmer คือเดี๋ยวนี้จะต้องเอาตลาดนำการผลิตแล้ว
ถูกต้องครับ
เออไม่ใช่ไปทำ
ฝากนิดนึงคนที่เป็นใหญ่เป็นโตท่านส่งเสริมเขาปลูก ท่านดูเรื่องราคาด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้าสักแต่ว่าเชื่อพวกที่อยู่หน้าห้อง บอกว่านายปลูกนี่ปลูกนั่นอีพวกนั้นใช้ไม่ได้
เออ ใช่ครับ
ตลาดต้องให้เป็นด้วยนะครับ
ถูกครับ
ชาวบ้านลุมปลูกเหมือนอ้อยนะวันนี้เริ่มจะตายกันแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
อ้อยเหลือตันละแปดร้อยกว่าคนปลูกใหม่จะผูกคอตายแล้วครับ
อ่า อันนี้ทำ เอ็ม โอ ยู กับกับบริษัทที่ที่อ่า
โอ้เยี่ยมเลย
คุณจะราคาเท่าไหร่ก็ช่างแต่คุณต้องซื้อเอาขั้นต่ำเกวียนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ถ้าขึ้นไปตอนนี้หมื่นสองพันเนี่ยเขาก็ให้เพิ่มบวกเพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เยี่ยมเลย
ถ้าข้าวเหลือแปดพันเขาก็ซื้อหมื่นหนึ่ง นี่
เอาอย่างนั้นเราก็ไม่มีโอกาสเสียเปรียบเลย
ไม่มีครับแล้ว
เขารับกี่ไร่ตอนนี้
ตอนนี้รับพันห้าร้อยไร่
รับอีกไหม
ตอนนี้ต้องต้องดูผลผลิตคราวนี้ว่าบริษัทเขาจะพอใจไหม
ครับ ครับ
พอใจแต่หนึ่งต้องมีคุณภาพ ผมถึงไม่ได้ใช้เคมีเลยผมถึงเอาเกลือไปใช้นี่ไง
โอ้
ต้องมีคุณภาพ
แล้วนี่ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปผมบอกพี่ผมไม่ให้พี่แล้วโกรธผมไหม
เอาทำไงได้เขาเจ้าของ เอเย่นไม่ให้ก็จะทำยังไงได้อะให้ผม้เชื่อว่าต้องให้
โอ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ เพราะเขาเป็นนักรบที่คู่กันมากับผม
<laughs> เออ
เพราะไม่มีคนหนึ่งคนใดกล้าใช้แม้กระทั่งรองนายกที่ชื่ออาลีทองชมพูขออนุญาตเอ่ยชื่อเลย
อืม อ๋อญาติกันญาติ
ปากดีแต่ไม่ใช้
ญาติญาติกันญาติกัน
ครับนั่นแหละครับปากนี่แจ๊ะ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 เลยคนเนี้ย แล้วลงให้ด้วยช่างภาพฝากช็อตเนี้ยลงให้ด้วย ผัวโทษผัวว่าผัวไปทำแล้วไม่บอก
เออ
สมน้ำหน้าท่านสมเจตทำแล้วได้ดี
ครับ
ท่านมัวแต่เจ๊ะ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  จำไว้ นะครับ
เดี๋ยวมันก็บอกมันไม่ได้เป็นคนทำผัวเป็นคนทำ
ใช่ แต่ไม่ยอมบอกสามีเพราะณวันนี้ผมบอกเลยว่า ท่านนายกแสนต่อคุยได้ไม่อายใครเพราะทำด้วยตัวเองทั้งหมด
<laughs> ใช่
ดินนุ่มขึ้นทั้งแปลง
ใช่ครับ
ขึ้นขยุยไส้เดือนทุกกอข้าว
อ่าดูได้เลยดูได้เลยจากอ่า
เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากตรงนี้นะครับแต่ทุกแปลงที่ทำเป็นอย่างนี้คนที่นำเกลือจืดไปใช้แล้วไม่ได้ผลมีอย่างเดียว
อืม อืม
ผมจะบอกท่านนายก
ครับ
ขี้เกียจ
อ๋อ
ที่ไม่ได้ข้าว สองอีดีดสองอย่าง
เออ
ครับไม่จำกัดบางคนถามผมบอกว่าเกลือจืดจำกัดอีดีดได้ไหมถ้าผมแก้อีดีดได้ผมไม่ขายแล้วครับราคาเนี่ยผมขายลูกสองพันแล้ว
เออใช่ใช่
อีดีดต้องดำเท่านั้นถึงจะหายจำไว้นะครับอย่าไปเชื่อใคร
เออ อืม
ยาฆ่าอีดีดก็ไม่หายสงสารเถอะพวกที่ขายยาก็เหมือนกัน
โอ้โห
อย่าโกหกชาวบ้าน
เผาจนดินเป็นดานหมดยังไม่หายเลย
ครับ ครับ
เพราะข้าวมันอยู่ใต้ดินอ่ะ
ครับถึงสุดๆเลยนะครับวันนี้มาเยี่ยมพี่สมเจตถึงลานข้าวของบ้านหนองเหมือดตำบลแสนต่อ ซึ่งมีประธานกลุ่มลานตักข้าว แล้วเมื่อสักครู่นี้มาก็มาเจอพอดีเจอรถตักข้าวตักแล้วโรยเดินหน้าผมไม่เคยเห็นเนาะทำข้าวมาก็เกือบยี่สิบปีแล้วก็เลยบอกกับพี่แกว่าหนึ่งเม็ดมันจะช้ำสองเม็ดจะหัก
อืม
แก้ไขได้ก็ต้องขอโทษนะครับอย่าไปตำหนิเขาเพราะเขารู้เท่าไม่ถึงการอย่าไปตัดราคาเขานะคนซื้อ
อืม
นะครับต้องบอกกันเลยด้วยความเป็นห่วงเพราะเราไม่รู้ณวันนี้ ผมมาเห็นแล้วผมชื่นใจแทนพี่สมเจตท่านนายกว่าแกทำข้าวหอมมะลิ แล้วลึกๆผมอิจฉาแกที่ข้าวไม่ล้มนะครับอิจฉามากไม่มีใครทำได้อย่างพี่ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
อืม อืมใช่
ถ้าล้มนี่ถือว่า
ถ้าล้มเนี่ยธรรมชาติถ้าไม่ล้มเนี่ยมันแปลก
ธรรมชาติ ฝีมือ
มันมหัศจรรย์
มหัศจรรย์แล้วคนนี้ทำมหัศจรรย์ได้แล้ว
เออ
นาห้าสิบกว่าไร่แกไม่มีล้มสักต้นเลย
ไปดูมาแล้วเมื่อกี้ไปดูแปลงมาแล้ว
ตามตามภาพที่เห็นใน วี ที อาร์ นะครับ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วไม่ช้าหรอกครับพี่น้องหลายๆคนอยากรู้สนใจเบอร์พี่สมเจตเบอร์อะไรบอกเลย
ศูนย์แปดเก้า เก้าหกศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
ครับเบอร์นี้นะครับไม่ต้องโทรหานายกวังชโอนโทรหานายกแสนต่อ
ได้ได้
ไม่ต้องผ่านผมถ้าผ่านผมถ้าอยู่ในพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ผมจะบอกว่าท่านไม่เห็นใน YouTube หรอกครับ ท่านต้องติดต่อที่นายกสมเจตอย่างเดียว
อืม
รองอาลีก็ไม่ต้องติดต่อเพราะแกขี้โม้ นะครับ
อืม
ยายคนเนี้ยขี้โม้เมื่อกี้ผมว่าไปทีแล้วนี่ก็ไปอยู่ในงานไปไหนไม่รู้เนี่ยนะครับคงจะโทรไปด่าผมว่าจะเห็นออก YouTube อะฝากนักข่าวด้วยลงให้ด้วย นะครับผมเอ่ยชื่อแกละนะครับ แนะนำชาวบ้านทั้งตำบลทั้งหมู่บ้าน งวดสักครู่นี้ผมมาส่งเกือบ สองพัน ลูกเฉพาะหนองเหมือดหมู่ของนายกหมู่เดียว
ใช่ครับ
พอลองใช้แล้วคนอื่นที่ไม่ได้ใช้บางครอบครัวบ่นกันด้วยว่ามึงเป็นอย่างบ่เอา
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
หนึ่งลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ดินจะกลับมามีชีวิตถ้าท่านไม่ทำวันนี้ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ใช่ครับ
นะครับฝากให้พี่สมเจตบอกกับชาวบ้านด้วยว่าเห็นสมควรที่จะเริ่มใช้หรือยัง
ครับก็ถ้าเป็นผมนะครับในความรู้สึกเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้องหาทางออกที่มันดีที่สุดอย่างเช่นนายกบอกเนี่ยทำยังไงลดต้นทุน ลดต้นทุนก็คืออย่างเรามาใช้เกลือจืดเนี่ยเกลือจืดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปุ๋ยเหมือนไอ้ลูกละหกร้อยที่เอามาใส่ปุ๊บเขียวปั๊บ
ครับ
เออแมงลงปุ๊บกินปั๊บอันนี้มันเป็นการ ปรับสภาพดินน่ะให้ดินเราเนี่ยดีขึ้นในเมื่อการปลูกพืชผักทุกชนิดเนี่ยถ้าดินดีเนี่ยข้าวหรือว่าผักทุกชนิดเนี่ยมันดีหมดอันนี้มันโดยธรรมชาติ
ทุกอย่างดีหมดนะพี่นะ ครับ
ไม่อย่างนั้นเขาจะมีหมอดินให้เรามาศึกษาทำไมหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ครับ พี่น้องนี่คือคำยืนยันจากคนที่ทำจริงเพราะแกทำเองเลยพูดได้เต็มปากว่าเกลือจืดดี
อืม
แปลงนาของแกทั้งแปลงเลยนะครับขึ้นขยุยไส้เดือนหมดเลย นั่นเป็นการบอกให้รู้ว่าดินดีขึ้นต้นข้าวไม่ล้มเพราะรากข้าวสามารถเดินไปได้ไกลข้าวก็ไม่ล้มและข้าวแข็งแรงเป็นหนอนกอแกยังไม่ให้ฉีดยาเลยมันก็หายเองเพราะข้าวแข็งแรง
อืม อืม อืม
นะครับเหมือนคนที่เป็นหวัดถ้าเป็นไข้หวัดมัวแต่ไปหาหมอไม่ออกกำลังกายก็ไม่หาย
ได้ครับใช่ครับ
พอออกกำลังกายก็หายเช่นเดียวกันกับเกลือจืด
อืม
รออะไรอยู่ครับท่านนายกยืนยันแล้ว
อืม
ท่านไม่ใช้วันนี้ท่านเสียใจนะครับ แต่